จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำไว้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ทั้งหมด สิบเอ็ด ขวดนะครับ เราจะมาดูว่าอีกกี่วันมันจะแดง รอดูต่อไปนะครับ วันนี้ทำไว้เมื่อวันที่ สิบห้า เราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ ให้โดนแสงแบบ ลำไรลำไร โดนมั่งไม่โดนมั่ง ผ่านไปได้ สาม วัน จุลินทรีย์ที่ทำไว้เริ่มแดงแล้วนะครับ แดงเกือบทุกขวดอย่างที่เห็นนะครับ ผ่านไป สาม วัน มันจะแดงเต็มที่อีกวันไหน แล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ เหลืออยู่สองขวดยังไม่แดงเต็มที่ ผ่านไป สิบห้า วัน แดงทุกขวดแล้วนะครับ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง